สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day กับ Coffee Brewing at Home อีกครั้งนะคะ
Good Pear Day ช่องเกิดเพราะว่างงาน ใช่ฟังไม่ผิดค่ะ ถ้าจะให้เล่านะ มันต้องย้อนกลับไปเลย ปี 2020 ทุกคนก็น่าจะจำได้นะ ว่าตอนนั้นนะมันเป็นช่วงโควิด เราก็เพิ่งกลับมาจากซิดนีย์ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ความสามารถตอนนั้นน่ะหรอ รู้แต่เรื่องกาแฟ อยู่ๆก็มีน้องมาชวนทำช่องกันปะ เออ ก็เอาดิ หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามี Good Pear Day แล้วก็มีคอนเทนต์กาแฟในวันนี้ ตอนนั้นเราตั้งใจจะทำแค่ 10 EP เองนะ แต่ว่าพอมาถึงวันเนี้ยมันเกินเป้าหมายของเรามากแล้ว เราต้องขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนเรา ทุกคนอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่ชอบกาแฟมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ เราอะแค่รู้สึกว่าโลกของกาแฟมันกว้างมาก มีทั้งคนที่อยากเริ่มกิน และคนที่แบบ advance ก็เลยเสียสละตัวเองเป็นคนตรงกลาง อยากให้คนที่เริ่มใหม่เข้าใจว่ากาแฟมันมีอะไรบ้าง และสนุกกับการกินกาแฟของตัวเอง นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของ Good Pear Day และในปีนี้นะคะ เราก็ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์กาแฟกันต่อไป ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาแล้ว แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่อยากจะเข้ามาเป็น subscriber และก็เป็น coffee lover กับเรานะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Good Pear Day แล้วก็ติดตามคลิปกาแฟของแพรกันต่อไปนะคะ สัญญาว่าปีนี้จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆอ๋อ นอกจากฝากช่องอ่ะ ขอฝากร้านด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> เรามีคาเฟ่ที่ชื่อว่า Essential Coffee Project เป็นคาเฟ่ที่มีสไตล์การทำกาแฟแบบออสเตรเลียที่เรารู้มา ยังไงไปเจอกันที่คาเฟ่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ